สวยทั้ง สาม คุณแม่lisa ลงภาพคู่ลูกสาว แต่สายตาสะดุดที่เธอคนนี้ นางเอกสาวลูกครึ่งที่มาไกลมากอีกคนหนึ่งสำหรับเดียนาฟลีโป เพราะฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดา จนเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน แถมชีวิตส่วนตัวยังน่าสนใจ เพราะเป็นพี่สาวคนสนิทของ lisa blackpink อีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่จิตทิพย์ซึ่งเป็นอินสตาแกรมของคุณแม่lisa ได้โพสต์ภาพคู่กับเดียนาและlisaหลังจากที่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเล เมื่อครั้งที่lisaเดินทางกลับมาไทย โดยโพสต์นี้คุณแม่ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า อ่านะ หลังจากนั้นเดียนาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า น่ารักเยิบเยิบมามะ เรียกได้ว่าเดียนาก็เป็นเหมือนลูกสาวคุณแม่อีกคนแล้วค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้ง สาม คน ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ